สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้กะต่อจากคลิปอัน อ่า ที่เดือนเพ็ญไปเก็บเห็ดในวันที่แปดตุลาคมสองห้าหกสามเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ฝนกำลังตกแล้วค่ะ ตกบัวเศร้าเลยค่ะ ตั้งแต่ไปเก็บเห็ดมาแล้ว ฝนนี่ท่านได้เศร้าตกเลยนะคะ วันที่แปดตุลาคมสองห้าหกสามเนาะค่ะเนาะ เป็นวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเพ็ญสิมาแยกให้เบิ่งนะคะว่าเห็ดวันพฤหัสหรือว่าวันที่แปดตุลาคมสองห้าหกสามนี่ได้เห็ดอย่างแน่เนาะค่ะเนาะ จ้ะ มาเลยจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเพ็ญสิแยกให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จ้ะ อ่า มาเลยจ้ะ ดอกแรกแหกมานี่ค่ะ เห็นไหมคะ เห็ดขาวค่ะ หรือเห็ดดินนะคะ เสียเบื้องบนตูดนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็ดดินนะคะ เห็ดดินค่ะ ดอกใหญ่ค่ะ บ่เฒ่านะคะ ยังแข็งโป๊กอยู่เลยค่ะ นี่คือเห็ดขาวนะคะ หรือเห็ดดินนะคะเนาะ จ้า เห็นแค่สีว่างเลยนะคะเนาะ วางเลย จ้ะ บุ้งนี่ค่ะ ดอกจุ่มบุมจิมบิมเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ โอ้เป็นตะแกงแซ่บนะคะเนาะ ค่ะ เดือนเพ็ญกาสี หนึ่งไว้คือเก่านั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ นี่จะดอกงามๆค่ะ ว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว เดี๋ยวให้จะสีว่างไว้เลยนะคะ ฝนตกค่ะฝนตกคือเก่านะคะ เห็นไหมคะเดี๋ยวให้จะสีว่างเลยนะคะเนาะ เพื่อนก็สิได้ บ่เป็นการเสียเวลาเพื่อนๆพร้อมนะคะเนาะท่านผู้ชมนำนะคะเนาะ อันนี้เห็ดเห็ดกอแดงค่ะ เห็ดกอแดงนะคะ คุมทุมเลยนะคะเนาะ อ่า นี่คือเห็ดที่เดือนเพ็ญว่าสิแยกให้เบิ่งนะคะ ต่อจากคลิปที่ไปเก็บเห็ดนะคะแปดตุลาคมสองห้าหกสามเป็นเช้าวันพฤหัสนะคะเนาะ จ้ะอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้นะคะเด้อเดือนเดี๋ยวเดือนเพ็ญสิไปหานะคะสิแวะไปเยี่ยมไปยามเนาะค่ะเนาะ อ่า นี่ค่ะ เห็นนะคะ ดอกจุ่มบุมจิ้มบิมเลยนะคะ เห็นนะคะเนาะเพื่อนๆเห็นเนาะ ตอนนี้ค่ะเห็ดเกิดใหม่นะคะเห็ดเกิดใหม่งามงามมีแต่ดอกงามๆบ่มีดอกเถาเลยค่ะ เบิ่งดูเพื่อนๆค่ะ อ่อนซ่อนบ่คะ เบิ่งดูค่ะเห็ดก่อแดงนะคะ หรือเห็ดน้ำหมากนะคะตามที่เดือนเพ็ญบ้านเดือนเพ็ญเอิญเนาะค่ะเนาะ จ้า ชมคลิป สามนาทีขึ้นไปก่อนเม้นเม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะบอกทีเดียวจ้า จ้า นี่ค่ะ อันนี้เห็ดถ่านค่ะ เห็ดถ่านค่ะ เห็ดดำๆเห็ดถ่านนะคะ เห็นไหมคะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน นี่ค่ะ คือเห็ดที่เดือนเพ็ญใดในมื้อนี้นะคะ มีแต่ดอกงามๆนะคะ เห็ดกอนะคะ เห็ดน้ำหมาก โอ้ย อ่อนซ้อนนะคะ จุ่มบุ่มจิ้มบิ่มอยู่นะคะ เพื่อนๆขานะคะในล่างค่ะในเห็ดย่างน้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะ คือมาแยกให้เบิ่งเลยค่ะ สดๆเลยนะคะ เบิ่งเลยค่ะ เห็ดขาวค่ะ เห็ดขาวหรือเห็ดดินนะคะ เห็นไหมคะ โอ้ย เบิ่งเลยค่ะ มีแต่ดอกงามๆเลยค่ะ เฮ็ดจังใดดีเนาะนี่ค่ะ อ่อนซ้อนเห็ดของเจ้าของแห้งนะคะเนาะ เบิ่งเลยค่ะ เดือนเพ็ญเป็นคนมักเห็ดนะคะ ก็เลยอ่อนซ้อนเห็ดของเจ้าของค่ะ เพื่อนๆอ่อนซ้อนบ่คะ มาเด้อเพื่อนๆค่ะ มาเอาไปแกงเลยค่ะเด้อ เดือนเพ็ญบ่ขี้ถี่แล้วค่ะเนาะ เดือนเพ็ญใจดีค่ะ เดือนเพ็ญ เดือนเพ็ญใจดี มาเลยค่ะเด้อ เดือนเพ็ญคนเก็บเห็ด เดือนเพ็ญเป็นคนใจดี เดือนเพ็ญสายบุญ นี่ค่ะ เห็ดดินนะคะ อืม จังไดเห็ดจังไดนะมันสมางามแท้นะเพื่อนๆค่ะ อันนี้เห็ดหน้าแร่ค่ะ หรือเห็ดก่อหรือเห็ดไข่หรือเห็ดหน้าแร่นะคะ ฝ่าวหลายขี้ดอนขี้ดินบ่ได้หยิบออกเลยนะคะเนาะ <laughs> ฝ่าวแห้ง เห็ดขาว นะคะโอ้ย มึงเนี่ยเพื่อนๆค่ะ โอ้ยอ่อนซ้อนบ่คะ อืม จักสิเว้าความใดดีอ่อนซ้อนเห็ดเจ้าของ ก็มาแยกให้เบิ่งนะคะ ว่าเดือนเพ็ญได้เห็ด ได้เห็ดหยังแหน่ ได้เห็ดอันงามส่ำใดอิหยังสินะคะเนาะ แค่อยากให้เบิ่งว่างามอีหลีค่ะ อ่อนซ้อนนำเดือนเพ็ญนี่เด้อค่ะเด้อพ่อแม่พี่น้องค่ะเดือนเพ็ญก็สิค่อยๆฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเลี้ยงนะคะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเพื่อนๆนะคะ จ้านี่ค่ะเบิ่งค่ะ โอ้ยมีแต่ดอกงามๆ พ่อแม่พี่น้องค่ะ โอ้ยสิแกงกินเบิดบ่น้อนี่เนาะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยได้หลายอีหลีเด้อค่ะ มันธรรมดาเด้อค่ะมึงเนี่ยค่ะ ฟ้าวหลายขี้ดอนขี้ดินบ่ได้เคลียร์ออกเลยนะคะ เห็ดขาวจ้ะเห็ดดินนะจ๊ะ บ้านเพื่อนๆมีบ่คะ สายเก็บเห็ดตรงนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะเห็นบ่คะ อีเห็ดดินค่ะ อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนเห็ดนะคะ นี่ค่ะโอ้ยเบิ่งเลยค่ะ เห็ดดินนะคะ บ่เฒ่าเด้อค่ะยังแข็งปักอยู่เลยค่ะเห็นบ่คะยังแข็งปักอยู่เลย อืม นะคะ เพื่อนค่ะ จักสิอ่อนซ้อนอะไรดีนะคะได้เห็ดขาวกับเห็ดน้ำหมากค่ะ เห็ดหรือเห็ดแดงนะคะเห็ดกอแดงเห็ดน้ำหมากนี่สิค่ะ ได้หลายค่ะวันนี้ ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะเก็บประมาณชั่วโมงหนึ่งแต่ถ่ายคลิปให้เบิ่งแค่สิบนาทีนะคะเนาะอันนี้เห็ดถ่านค่ะเห็นบ่เห็ดถ่าน เห็ดถ่านค่ะ โอ้ย แต่ดอกงามๆนะคะเห็ดเกิดใหม่ค่ะ บ้านเดือนเพ็ญตอนนี้คือจังหวัดสกลนครนะคะ เห็ดเกิดใหม่ค่ะเห็ดกำลังเกิดใหม่ค่ะ บ้านนาสีนวลว่าซะ <laughs> คนมักเห็ดนะคะจะเห็ดอะไรดีมักแห้ง มักเก็บเห็ดมักแห้งมักอีหลีค่ะ มีอย่างหนึ่งที่บ่มักคือ ล้างเห็ดนี่แหละค่ะเดือนเพ็ญบ่มักเลยนะคะ เดือนเพ็ญบ่มักล้างเห็ด <laughs> เดือนเพ็ญขี้ขลาด <laughs> แต่เฮ็ดจังไดนะคะแม่ไปกรุงเทพค่ะแม่บ่อยู่มีไผเฮ็ดให้นะคะ <laughs> นี่ค่ะเห็นไหมคะ เห็ดถ่านค่ะ ยังบ่เบิดนะคะ อย่าเหยียดนะคะเด้อเห็นบ่คะ <laughs> ยังบ่เบิดค่ะ อืมนะคะเป็นกระสีค่อยๆฝ่าวนะคะเนาะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเพื่อนๆในการชมคลิป อรรถรสในการชมคลิปนะคะ เห็นไหมคะ มีแต่ดอกงามๆมีดีค่ะโอ้ย จุ่มบุ่มจิมบิมเลยนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เห็ดกอแดงเห็ดขาวเห็ดดินนะคะเห็ดน้ำหมาก นี่ค่ะนี่คือ เห็ดที่เดือนเพ็ญได้มือนี้นะคะเนาะ เห็ดหน้าแร่อย่างสีนะคะเห็นไหมคะจุ่มบุ่มจิมบิมอยู่เลยค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ งามหายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือเห็ดขาว เห็นไหมคะเพื่อนๆขาเห็ดขาวนะคะเนาะ นี่เดี๋ยวเพชรสีวางเลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานี่ จ้ะ วางเลยนะคะเนาะวางเลย จ้ะ อืม อาจ้าให้เบิ่งเลยนะคะ เห็ดที่ใดมือนี้นะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆคะ อันดับแรกนะคะเห็ดถ่านจ้ะ เห็ดถ่านนี่เห็ดดำๆนี่คือเห็ดถ่านนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะงามไหมคะ ต่อมากะเห็ดแดงค่ะเห็ดแดงหรือเห็ดน้ำหมากหรือเห็ดก่อแดงนะคะ เห็นไหมคะมีแต่ดอกงามๆนะคะ มาเอาไปแกงด้วยค่ะเด้อเห็นไหมคะ ต่อมาก็เห็ดขาวค่ะ เห็ดขาวหรือเห็ดดินนะคะมีแต่ดอกจุ่มบุมจิมบิมนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ ค่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะเนาะ สวัสดีจ้า